ปลากระป๋องงบ ยี่สิบ บาท ยี่ห้อไหนอร่อยสุด น้ำดูเข้มข้นเกินคาดมากๆ มันอร่อย มะเขือเทศเป็นลูกเลย ได้กลิ่นมะเขือเทศจางๆ กลิ่นมันเหมือนเปียกแมว เปียกแมวแบบอร่อย ก็คือเพิ่งได้ไปเซเว่นมาเนาะ แล้วก็ไปเห็น shelf ของปลากระป๋องนั่นเอง แล้วมันมีหลายยี่ห้อมากๆ ซึ่งเพิ่งอยากรู้มากว่าอันไหนจะอร่อยสุด เลือกมาให้แล้ว ห้า ยี่ห้อด้วยกัน มีซีเชฟ โลซ่า สามแม่ครัว มงกุฎทะเล และนกพิราบ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในงบ ยี่สิบ บาทนั่นเอง แล้วก็ก่อนที่เราจะไปชิมแล้วก็ให้คะแนนกันนะคะ เพิ่งอยากเสริมเกร็ดความรู้ไปนะคะว่าปลาในปลากระป๋องเนี่ยมันมีสองชนิดด้วยกันก็คือปลาซาดีนกับปลาแมคเคอเรลใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ปลาซาดีนเนี่ยมีเนื้อที่นุ่มกว่า เจอที่นุ่มกว่า แล้วก็ปลาแมคเคอเรลเนี่ยเนื้อมันจะแน่นกว่านั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ เราไปเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่อันแรกนะคะ เป็นซีเชฟนั่นเองค่ะ เป็นปลาซาดีนนะคะทุกคน อย่างอื่นก็เอากล่องมาเลย ก็เปิดกันเลยนะ อย่างแรกเลยเพิ่งขอดมกลิ่นก่อนนะคะทุกคน อืม วิหิวข้าว <laughs> หอมแล้วหิวข้าว เอ้ย ดมแล้วหิวข้าว โอ้ ปลาชิ้นใหญ่นะ น้ำดูเข้มข้น เราลองมาชิมน้ำกันเลยนะคะ มันอร่อยอ่ะ ต่อไปเนื้อเลยดีกว่า อืม อร่อย <laughs> ก็คือเป็นรสชาติที่คุ้นเคยเลยนะคะ สำหรับพึ่งนะคะ คิดว่าขนาดเนื้อเนี่ยโอ้กำลังพอเลย แล้วก็เหมือนอัดแน่นเต็มกล่องเลยเนาะ แล้วก็สีน้ำมะเขือเทศเนี่ยก็คือไม่ดูน่ากลัวเกินไปว่าสำหรับพึ่งอ่ะ พึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศนะคะ แต่ว่ามะเขือเทศในปลากระป๋องเนี่ยถือว่ากินง่ายเลยเนาะ อันนี้คืออันแรกที่เราลองนะคะ แล้วอยากไปลองยี่ห้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ โลซ่านะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปลาแมคเคอเรล ดูซิว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ก็คือเพิ่งจะเปิดเลยนะ โอ้ยสัมผัสแรก อุ้ยกลิ่นแตกต่างกันจริงๆ คือเพิ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยกลิ่นมะเขือเทศเป็นลูกเลย ปลากระป๋องโรซ่านะคะ เรามาลองมาชิมซอสกันเลยดีกว่า อู้อันนี้เพิ่งรู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศออก แต่ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะได้ อยากลองเนื้อแล้ว อืม <laughs> สำหรับเนื้อเนาะ เฮ้ย หน้าตามันอาจจะดูเหมือนกับว่าเละกว่า <laughs> ส่วนไอเนี้ยเหมือนเนื้อแน่นกว่า แต่พอกินแล้วอ่ะมันเหมือนกันเลยทุกคน คือ texture เนื้อเหมือนกันเลย แต่ส่วนน้ำอ่ะ อันนี้คือต่างกันมาก ต่อไปเป็นสามแม่ครัวนะคะ ชื่อนี้คุ้นหูมาก อืม มันต่างกัน สังเกตได้ชัดเลยว่าปลาซาดีนเหมือนแน่นกว่า เพิ่งขอลองน้ำหน่อยนะ เออ น้ำมันรู้สึกแบบได้กลิ่นมะเขือเทศจางๆ เหมือนเป็นน้ำต้มปลา มาลองเนื้อกัน อืม อันนี้รู้สึกเลยเหมือนว่าซอสซึมเข้าไปในเนื้อปลา แต่ความเป็นปลาเพิ่งรู้สึกว่าไม่ต่างกันมากนะ ต่อไปนะคะมาเป็นมงกุฎทะเลค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็อยากลองชิมนะพอ อืม อันนี้เหมือนอาหารแมว <laughs> จริงๆนะ แต่มันเหมือนเป็นอาหารแมวที่คุณได้อะ รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนเปียกแมว เปียกแมวแบบอร่อย โอเค เท่าที่ลองชิมดูแล้วนะคะ ก็คือเป็นรสชาติแบบกลางๆนะคะ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายกัน อันสุดท้ายนะคะ เป็นตานกพิราบค่ะอันนี้นะ ทุกคนคุ้มสุดราคาดีสุดเลย อุ๊ย อันนี้กลิ่นหอมกำลังมากแบบมะเขือเทศไม่โดด โอ้ได้มาสามชิ้นใหญ่ๆเลย อยากลองชิมแล้วมากๆ อืม เกินคาดมากๆ มันอร่อย มัน มันเข้มข้นแต่ไม่ถึงขั้นเข้มข้นมากอะทุกคน มีความเค็มโดด แล้วก็ตบด้วยกลมกล่อม เพราะนี่คือถ้าได้ข้าวร้อนๆก็คือพอดี หลังจากที่เราชิมกันมาแล้วนะคะ เราก็มาสรุปกันดีกว่าค่ะ โดยผึ้งจะให้คะแนนจากเนื้อปลา น้ำซอส กลิ่น แล้วก็ความอร่อยโดยรวม ซึ่งแต่ละหัวข้อเนี่ยผึ้งจะให้ ห้า คะแนนโดยรวมแล้ว ยี่สิบ คะแนนด้วยกัน มาเริ่มกันที่ ซีเชฟ เลยนะคะ ได้คะแนนไปถึง สิบแปด เต็ม ยี่สิบ เลยทุกคน ตัวเนื้อเนี่ยได้ถึง สี่ แล้วก็ซอสเนี่ยได้ ห้า กลิ่นได้ สี่ ความอร่อยเนี่ย ห้า คะแนนไปเลยค่ะ เพราะพอโดยรวมแล้วเนี่ยรสชาติกลมกล่อม และต่อไปนะคะ ก็เป็นโลซ่า ได้คะแนนไปถึง เจ็ด คะแนนค่ะ เต็ม ยี่สิบ นะคะ เพราะว่ามันมีเหตุผลค่ะทุกคน โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าซอสกับกลิ่นมีความเป็นมะเขือเทศแรงไปหน่อย แต่ว่าก็คือตัวเนื้อปลาก็ยังอร่อยนะคะ ต่อไปนะคะคือสามแม่ครัวนั่นเอง ตัวนี้นะคะได้ไปถึง สิบหก คะแนนเต็ม ยี่สิบ ค่ะ ก็ว่าเป็นกลางๆนะคะ ได้คะแนนนะคะ คือตัวความอร่อยกลมกล่อมตามชื่อเลยเนาะ แต่สำหรับผึ้งนะคะ ผึ้งยังชอบซีเชฟมากกว่า และต่อไปนะคะ มงกุฎทะเลนะคะ กับนกพิราบเนี่ยได้คะแนนเท่าๆกันเลยค่ะ เป็น สิบสาม คะแนนเต็ม ยี่สิบ ค่ะ ก็คือรสชาติกึ่งคล้ายๆกัน แค่ปลานะคะ คนละชนิดกันนั่นเองทุกคน สรุปเลยนะคะ ปลากระป๋องที่อร่อยที่สุดนะคะ ที่เลือกมา ห้า ยี่ห้อเนี่ย ผึ้งยกให้ซีเชฟนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยกินยี่ห้อไหนที่เพิ่งรีวิวมาบ้าง ยังไงลองมาคอมเมนต์กันดูนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เผื่อมีคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟอีกค่ะ
อันนี้ชีเชฟใช่ไหมครับ อันนี้คุ้นเคยมากครับ รู้สึกคุ้นเคยครับ อันถัดไปโลซ่าใช่ไหมครับ โลซ่าเหมือนซอสจะแปลกๆไปนะครับ สีไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ส้มๆนิดนึงครับ โอ้ เหมือนซอสมะเขือเทศจิ้มเฟรนช์ฟรายกินเลยครับ ซอสแม่ครัวครับ อันนี้ซอสไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ จะแบบซอสไม่อร่อยเท่าซีเชฟครับ ถัดมาตามงกุฎทะเลครับ อันนี้รู้สึกกลางๆครับ เหมือนชอบเจอตามร้านข้าวต้มตอนดึกๆสุดท้าย ตานกพิราบ เนื้ออันใหญ่มากครับ ตานกพิราบ โอ้ ซอสอร่อยครับ ซอสเค็มๆ เอาไปทำผัดผักนี่คือไม่ต้องใส่เกลือเลย เค็มในตัวอยู่แล้ว นกพิราบเค็มครับ แต่เนื้อปลาอร่อยมาก ถ้าเอาชอบสุดซีเชฟมันดูลงตัวดี น้ำซอสอร่อยสุด ปลากำลังดี